บั้งไฟนะครับ ของบ่าวคำผานนะครับ คุณยายน้อย Mungkorn Esarn นะครับ ในการสนับสนุนมาจุดถวายญาพ่อปู่นะครับ ในประเพณีบุญเบิกบ้านของเรา พี่น้องครับ ความปลอดภัยนะครับ มาที่หนึ่งนะครับ เฮาอย่าเข้าไปใกล้ฐานจนเกินไปนะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานนะครับ ช่อง Mungkorn Esarn เอามาเองครับผม
เอาบั้งไฟบั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาถวายญาพ่อปู่ บูชาพญาแถน
ต่อจังได๋อยู่กลางน้ำก็ได้
ไหว้แม่นางน้อยธรณี ไหว้เจ้าที่เจ้าฐาน มื้อนี้ลูกหลาน Mungkorn Esarn ได้นำบั้งไฟขนาดใหญ่ๆ 80 มาถวายญาพ่อปู่ บูชาพญาแถน ขอให้บั้งไฟขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ สาม สอง หนึ่ง ไป
นะครับ ตอนแรกๆ สะบัดนิดหน่อยนะครับ สะบัดนิดหน่อย พยุงนะครับ ตอนปลายพยุงไปได้นะครับ ตอนนี้ไปได้แล้วนะครับ เที่ยงที่นี่พี่น้อง ถือว่าไปได้ดีนะครับ ถือว่าการงานตอนแรกอาจจะสะดุดนิดๆ หน่อยๆ นะครับ สะบัดไป บั้งไฟเสี่ยงนะครับ ตอนนี้นะครับ เที่ยงที่นี่นะครับ ตั้งหลักได้แล้วนะครับพี่น้อง
มันเป็นหัวเสียบบอกพี่
ว่าครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ บั้งไฟไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ ถือว่าดีเอาโลดนะครับ
อีกเด้อพี่น้อง